ไอ้บ้า
ว่าไงครับคุณวิชิต ครับ
ไอ้ไอ้ค่ะไอ้ช่วยฉันด้วยค่ะฉันโป๊หมดแล้วไอ้
บิว เงียบๆเลยสิผมคุยกับลูกค้าอยู่ อ๋อเปล่าครับไม่มีอะไรครับคุณวิชิตพูดต่อได้เลยครับ
พึ่งพาอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย ลูกโป่งฉัน
ครับ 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 สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้ทันทีครับ ครับ เฮ้ยบิวคุณทำอะไรของคุณน่ะ
ฉันสิต้องถามคุณว่าคุณทำอะไรอ่ะฉันสะกิดเรียกคุณตั้งนาน
เอ้าเฮ้ยทำไมคุณโป๊แบบนี้อ่ะ
ก็อีบ้าที่ไหนไม่รู้อ่ะเล่นสกูตเตอร์มาแล้วมันก็ดึงชุดเดรสของฉันไปอ่ะ คุณอ่ะเอาแต่คุยโทรศัพท์ไม่สนใจฉันเลย
ผมขอโทษ พอดีว่าผมคุยกับลูกค้าอยู่อ่ะ แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงอ่ะ
ก็ตามไปเอาชุดมาให้ฉันสิจะให้ฉันยืนโป๊อยู่แบบนี้เหรออายเขาตายเลยเนี่ย
แล้วมันไปทางไหนอ่ะ
ทางโน้นไปทางโน้นเร็วๆสิไอเร็วๆ
ครับ โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
โชคดีนะเนี่ยที่ไอไม่ทันมองก้นเราอะ แล้ว เราจะทำยังไงต่อดีอะ ไม่มีผ้ามาบังถ้าเกิดว่าไอกลับมาต้องเห็นแตงโมแน่ๆเลยอะ
ทำบุญทำทานให้คนตาบอดด้วยนะคะ
เฮ้ย ขอทานตาบอดเหรอ เฮ้ย ผ้าขนาดพอดีเลยอะ ตาบอดจริงปะวะเนี่ย เฮ้ย บอดจริงนี่หว่างั้นดีเลย เอาผ้าปูของมันเนี่ยมาคลุมตัวระหว่างนั่งรอไอซ์ดีกว่า
จะมาเอาผ้าของคนอื่นฟรีๆได้ไง
นี่ แกมองเห็นเหรอ
ฉันมองเห็นทุกอย่างแหละ ถ้าอยากได้ผ้าเนี่ย ก็เอาเงินมาสิ <laughs>
อยู่นี่นี่เอง อะไรวะเนี่ย แฟนของคุณกำลังโกหกคุณอยู่ <laughs> ไร้สาระ
เอาเงินมาสิ แล้วฉันจะให้ผ้าผืนนี้กับคุณ
หน่อยนางขอทานเจ้าเล่ห์เห็นคนกำลังเดือดร้อนเนี่ยก็เอาเปรียบกันเหรอ
คุณต่างหากที่เจ้าเล่ห์ฉันจนขนาดนี้แล้วอะคุณยังจะมาขโมยผ้าของฉันอีกเหรอ
นางขอทาน
ระวังให้ดีเถอะ ถ้าไม่มีผ้าปิดก้นเนี่ย แฟนของคุณมาเห็นเข้าเนี่ย ก็จะรู้ว่าก้นของคุณเนี่ย มันเป็นของปลอม
ไม่ได้นะแฟนฉันจะรู้ความจริงไม่ได้
นี่ จะทำอะไรอ่ะ คุณก็รีบตัดสินใจเร็วๆเข้า โน่น แฟนคุณมานู่นแล้ว
ที่รักครับ ผมเจอชุดของคุณแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ เออไอคะ คุณช่วยพาฉันไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะคะ
ได้สิครับ
ไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้เอาผ้าของฉันไป ต้องจ่ายเงินฉันมาก่อน เอาเงินมา จ่ายเงินมาเร็วๆเร็วๆ
นี่ คุณเอาผ้าของเขามาเหรอ
เออก็ ค่ะ
งั้นก็ต้องจ่ายเขาสิ นี่ครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
รีบไปเถอะค่ะไอซ์ฉันอายคนเขาอะไปค่ะ
ฉันต้องกระชากหน้ากากแกให้ได้เลย นางคนโกหก
บิว ผมเหนื่อยมากเลยอะเมื่อกี้ผมวิ่งตามหาชุดให้คุณน่ะ เรา นั่งพักตรงนี้กันก่อนนะไป เสียงอะไรอ่ะ
เออ เสียงรถแถวนี้มั้งคะ
ที่นี่อากาศดีเนาะ ไว้วันหลัง เรามาเดินเล่นที่นี่อีกนะ ดีไหมจ๊ะ เออ คุณเป็นไรเหรอบิว
อ๋อ เปล่าค่ะ เออ ฉันแค่หิวน้ำอะค่ะ ไอคะ คุณช่วยไปซื้อน้ำให้หน่อยได้ไหมคะ นะคะ
ได้ได้ ผมก็หิวเหมือนกัน งั้นคุณรอแป๊บนะ
เฮ้ย ลูกโป่งนี่ คนขายลูกโป่งคะ ลูกโป่งขายยังไงอะคะ ฉันจะซื้อลูกโป่ง
วันละสิบบาทครับพี่
เอามาเลยสองลูกจ้ะ
ได้ครับ เอาเฮ้ย นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ไม่ต้องโวยวาย เดี๋ยวฉันจ่ายให้เอง อ่ะสองพันพอไหม
ขอครับ
คนขายลูกโป่งไปไหนอะ เฮ้ย ลูกโป่งไม่มี แตงโมก็แตก ถ้าไอ้กลับมาเห็นจะทำยังไงอะ โอ๊ย เฮ้ย โอ๊ยเฮ้ย ฮะ สวยแล้ว เฮ้ย
บิว ก้นคุณมันหายไปไหนอะ
เออ
ผู้หญิงคนนี้ มันไม่มีก้นอวบๆงอนๆตั้งแต่แรกแล้ว แกโดนมันหลอกแล้วแหละ
นางบ้า นี่แกเป็นใครเนี่ย
พี่แอน
แต่ไอ้ เมื่อไหร่แกจะยอมพาน้องสาวเพื่อนพี่ไปกินข้าวสักทีเนี่ยฮะ
ไม่เอาอ่ะพี่ แห้งเหี่ยวอย่างกับไม้เสียบผี แถมหน้ายังซีดอย่างกับผีปอบอีก
แต่ว่าคุณสมบัติของน้องเขาอ่ะผ่านทุกข้อเลยนะ หน้าที่การงานก็ดี มารยาทก็ดี เหมาะกับแกที่สุดเล่า
ไอขา
ไอ้ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะ
อ๋อ นี่บิวครับ แฟนของผมเอง
แกชอบผู้หญิงสไตล์แบบนี้หรอ
ใช่ครับพี่แอน พี่แอนดูรูปร่างของบิวสิครับ สวยแล้วก็เซ็กซี่มากเลยนะครับ
แล้วนี่เธอลูกเต้าเหล่าใครทำงานอะไรอ่ะ
พี่แอนเชยอะสมัยนี้ใครเขาถามเรื่องนี้กัน
ไอ้ นี่มันเป็นพื้นฐานของการเลือกคู่ครอง ผู้หญิงที่สวยแต่ภายนอกอ่ะแต่ภายในกวงอ่ะก็ไม่ควรคว้ามาทำพันนะ
ไอ้คะ สงสัยว่าพี่สาวคุณอ่ะจะไม่ชอบฉัน เสียใจจังเลยค่ะ
พอเถอะพี่ ผมจะแต่งงานกับใครเนี่ยผมขอเลือกเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาบิวไปดูหนังฟังเพลงอาจจะกลับดึกๆหน่อยนะครับไม่ต้องรอกินข้าวนะฮะ
อะไรวะน่ะ หุ่นแบบนั้นเนี่ยนะ
อืม ผู้ชายทุกคนเนี่ยชอบผู้หญิงสะโพกดินระเบิดทั้งนั้นแหละ แต่ใครจะรู้ว่ามันคือก้นปลอม <laughs> ไปดีกว่า
นอกจากคุณสมบัติจะไม่ผ่านแล้วเนี่ย แกยังมาโกหกน้องชายฉันด้วยเหรอเนี่ย ว่าไงไอ้ แกรู้ความจริงแบบนี้แล้วแกจะเอายังไงต่อ
บิว นี่คุณโกหกผมทำไม
ก็ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ย คุณจะสนใจฉันเหรอ ผู้ชายอ่ะมันก็ชอบผู้หญิงแค่ภายนอก มันเลยเป็นช่องทางที่ทำให้ฉันหาเงินได้ง่ายไง
คุณนี่มันเลว เลวจริงๆดีนะที่พี่สาวของผมรู้ทัน
ไอ้ ฉันบอกแกแล้วไง ว่าเลือกผู้หญิงอ่ะก็ดูให้มันดีๆเพราะว่าบางคนเนี่ยมันก็ไม่ได้ใส่ซื่อแบบที่แกเห็นหรอก
ไปซะ ผมทนเห็นคนโกหกอย่างคุณไม่ไหวแล้วไปซะ
ไอ้ แกเกือบเสียรู้ผู้หญิงที่ดีแต่เปลือกหลอกเอาแล้วนะ
ต่อไปอ่ะ ผมจะไม่มองใครที่ภายนอกอีกแล้วครับ พี่แอนครับ พี่ไปนัดน้องสาวของเพื่อนพี่มาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปกินข้าว
เชื่อพี่แล้วแกจะไม่ผิดหวัง
เฮ้ย เฮ้ยมันจะเบรกทำไมวะ เฮ้ยมันจอดรถทำไมวะรีบหนีเร็วเร็ว เฮ้ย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 ไม่ทันเลยนิวรีบเอาของแล้วก็วิ่งกันไปเลยเร็วไป
เฮ้ย ไอ้พวกบ้านี่มันทำอะไรกันวะ เฮ้ยไอ้พวกบ้าหยุดนะเว้ยเอาของฉันคืนมานะเว้ยเฮ้ยบอกให้หยุดไงไอ้พวกบ้าเฮ้ยบอกให้หยุดไง ไอ้พวกบ้าหยุดนะเว้ยเฮ้ยบอกให้หยุด เฮ้ย ไอ้พวกบ้าหยุดนะเว้ยเสียเวลาทำมาหากินชะมัดญาติเลยเฮ้ย
เอาไงดีวะมันตามมาแล้ว
จัดการมาเลยดีไหมพี่มันสู้เราไม่ได้หรอก
เอ
เออ
อบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำร้ายคน
โหพี่จะเป็นโจรแล้วยังจะมีศีลธรรมอีกเหรอ
โอ้ยเลิกพูดได้แล้วเข้าไปหลบไปนี่ก่อนไปเร็ว
โหเว้ย เสียเวลาทำมาหากินชิบหายเลย
พี่เบ หลบตรงนี้มันจะเนียนเหรอวะพี่
เฮ้ยมันไม่มีที่หลบแล้วหลบลงไปก่อน
เฮ้ย ไม่เล่นนะเว้ย รีบออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะไม่อย่างนั้นอ่ะฉันจะโทรแจ้งตำรวจมาจับพวกแก
เอาไงดีพี่
มันจะแจ้งได้ไงมันไม่มีหลักฐาน
ก็ซาเล้งเราอยู่ตรงนั้นไงพี่พี่ความจำสั้นเหรอ
เออเดี๋ยวนะ ถ้าอีเจมอยู่ที่นี่ งั้นแสดงว่า รถมันจอดอยู่ตรงนั้นดิ
ก็ใช่ไงสิพี่งั้นเราออกไปเอาซาเล้ง แล้วขับหนีมันเลยไหม
มันจะบ้าเหรอมันจะบ้าเหรอมึงก็เอารถมันดิวะไปเอาซาเล้งทำไมอะ
เออว่ะเดี๋ยวนี้พี่ก็ฉลาดกันเลยเนี่ย พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
เฮ้ย ไอ้พวกโจรกระจอกฉันรู้นะว่าแกอยู่ตรงนั้นน่ะซ่อนเก่งนักเหรอวะฮะ
มันวิ่งไปทางนู้นแล้วไปวิ่งเดี๋ยววะวิ่ง ให้เร็วที่สุดเลยไป
เฮ้ยหยุดนะเว้ยพวกบ้า
เร็วขึ้นฝั่งนู้น แน่จริงก็ตามไม่ทันเดี๋ยวว่าไอ้เจ๊
เฮ้ยหยุดนะเว้ยเฮ้ยฉันบอกให้หยุดไงพวกแกทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยฉันจะแจ้งตำรวจมาจับพวกแกบอกให้หยุดเฮ้ยหยุดดิวะหยุด
ลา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 
เฮ้ย บอกให้หยุดไงหยุดดิวะเฮ้ยหยุดเว้ยบอกให้หยุดบอกให้หยุดไอ้พวกบ้าฉันบอกให้พวกแกหยุดเฮ้ย
ไว้ไว้ไว้อีเจ๊หมาตื่น
คุณตำรวจคะฉันขอแจ้งความค่ะ
ครับว่าไงครับ
เออรถฉันหายค่ะคุณตำรวจ
เดี๋ยวคุณเนี่ยลงบันทึกประจำวันก่อนนะครับ คุณช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เออได้ค่ะฉันเนี่ยเป็นคนขับรถส่งของค่ะมีคนใช้ให้ฉันเนี่ยเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าไปส่งค่ะแล้วฉันเนี่ยเจอไอ้โจรสองคนนั้นนะคะมันมาดักขโมยของฉันอยู่แถวนั้นนะคะคุณตำรวจ
รถของคุณนี่เป็นรถกระบะสีบอลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณตำรวจคุณตำรวจเจอรถฉันแล้วเหรอคะจับตัวมันได้แล้วเหรอคะ
งั้นก็แสดงว่าคุณคือคุณแอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะฉันคือแอนค่ะ
ดีเลยครับคุณเนี่ยมามอบตัวถึงที่เลยนะครับ
มอบตัว มอบตัวอะไรคะคุณตำรวจฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
แต่มีคนแจ้งว่าของที่อยู่ในรถคันนั้นเนี่ยเป็นของที่ขโมยมาแล้วก็จะเอาไปขายต่อคุณจะไม่ผิดได้ไงครับ
คุณตำรวจพูดบ้าอะไรคะเนี่ยแบบเนี้ยคุณตำรวจใส่ร้ายประชาชนนะคะ
ใส่ร้ายอะไร ฉันว่าแกยอมรับผิดเถอะก็เหมือนที่ฉันเนี่ยยอมรับผิดว่าฉันขโมยของไง
อะไรอ่ะ นี่มันอะไรกันฮะฉันไม่เข้าใจ
ชาครับคุณผู้หญิง
ขอบคุณจ้ะฟุก
คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงไหวไหมครับ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงเป็นอะไรไหมครับ ฮัลโหล มันสลบไปแล้ว เข้ามาขนของไปได้เลย
โอ๊ย ใครโทรมาวะ ฮัลโหล ว่าไงฟุก เฮ้ย ได้ของมาเยอะเลยเหรอ หูย เออเดี๋ยวฉันรีบเอาของไปขายแล้วก็เอาเงินมาแบ่งกัน โอเคเดี๋ยวฉันรีบไปเลย โอ้ยรวยแล้วเว้ยเอ็นเอ้ยเฮ้ย
ก็ผู้หญิงที่แกให้ลูกน้องเนี่ยไปวางยาสลบแล้วขโมยของมาเนี่ยแกรู้ไหมว่าเขาคือเมียฉัน
แกว่าไงนะ แกรู้ได้ไงว่าเป็นฉันมีหลักฐานเหรอ
เออพี่เรียนไปเลย เราเนี่ยคบกันมาสิบกว่าปีแล้วนะ อืมถิงอยากมีลูกกับพี่ไหม
พี่เบย์ถึงอยากมีลูกมานานแล้วอะ
จริงเหรอถิง เฮ้ยดีเลยอ่ะนี่ พี่เอานี่มาให้ด้วย
อุ้ยสติ๊กเกอร์ลายหมีอะน่ารักอะ
พี่ว่าพี่จะซื้อแบบนี้ไว้เยอะเลยนะเอาไว้ติดให้ทั่วบ้านเลยเอาไว้ต้อนรับลูกของเราไง
เฮ้ยดีค่ะพี่เบย์
ลูกชายหรือลูกสาวดีนะ
เฮ้ยเราจะได้ผู้ชายหรือผู้หญิงนะ
พี่ขอผู้หญิงแล้วกัน
อุ้ย
งั้นเอาเป็นว่าพี่ติดอันนี้ก่อนแล้วกันนะ
เอาเลยพี่เบย์
น่ารักไหม
มากค่ะพี่เบย์
แล้วคอมที่ฉันหยิบมาจากรถของแกเนี่ย มันมีสติกเกอร์นั้นติดอยู่ แล้วแกรู้ไหมว่าการที่แกเนี่ย ให้ลูกน้องของแกไปใส่ยาสลบให้เมียฉันกินมันเกินขนาดจนทำให้เมียฉันเนี่ยต้องตาย
อะไรนะเกิเกินขนาด
ทุกวันเนี่ย ฉันร้องไห้กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ จนฉันต้องถูกไล่ออกจากที่ทำงาน จนชีวิตของฉันเนี่ย ต้องพังทลายแล้วก็กลายมาเป็นโจรแบบนี้ไง ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเพราะว่าความผิดแก เพราะว่าแกอยากได้อยากมีไง แต่แกก็ไม่เคยรู้ว่าสิ่งที่แกทำเนี่ย มันได้ทำร้ายชีวิตใครไปบ้างอะ
เออฉันขอโทษก็ได้ฉันไม่รู้นี่ว่าลูกน้องฉันน่ะมันจะใส่ยาเยอะขนาดนั้นน่ะ
แต่ฉันเนี่ย ก็ต้องยอมรับผิดที่ฉันหาทางออกได้ไปเป็นขโมย แต่แก ก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่แกทำไว้เหมือนกัน คุณตำรวจครับ จับมันไปเลยครับ
เชิญครับทำอะไรไว้เนี่ยก็ต้องรับผลกรรมของตัวเอง ไปครับ